นักแสดงหนุ่มนิว ชัยพล ควงเมษาอวดพรีเวดดิ้งสุดอบอุ่น เรียกว่าใกล้เข้ามาทุกทีแล้วค่ะสำหรับงานวิวาห์ของนักแสดงหนุ่มนิว ชัยพล กับแฟนสาวเมษากิติมา หลังจากหนุ่มนิวได้คุกเข่าทำเซอร์ไพรส์ขอแฟนสาวแต่งงานท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกริมทะเล ล่าสุดหนุ่มนิวได้ออกมาโพสต์ภาพพรีเวดดิ้งสุดน่ารัก อบอวลไปด้วยความรักและอบอุ่นของทั้งคู่โดยทางหนุ่มนิวมาในลุคเจ้าบ่าวใส่สูทสุดคูล หล่อ เท่ สุขุม ด้านสาวเมษามาในลุคเจ้าสาวชุดราตรียาว เรียบหรูดูแพง หลากลุคหลากสไตล์ ออร่าความสวยมาเต็มๆเลยจ้า ที่มองแล้วลงตัวสุดๆ ทั้งนี้หนุ่มนิวยังได้เขียนแคปชั่นไว้ว่า พรีเวดดิ้ง ซึ่งงานนี้ก็มีแฟนคลับและเพื่อนดารา ต่างเข้ามาชมความน่ารักและแสดงความยินดีกับทั้งคู่กันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวจ้า